สะบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับวันนาลีอีกคือเก่าเนาะพี่น้องที่เก่าที่เดิมมื้อนี้ก็ดี หลังจากตื่นเช้ามาวันนาลีก็ได้เฮ็ดกิจกรรมแล้วก็ทำงานบ้านให้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ก้าวเข้ามาสวนพี่น้องสิมาหดผัก มาปิดน้ำเริ่มเข้ามาในสวนก็เห็นฝนตกคืนนี้คือสิว่าโอ้ยอยู่บ้านฝนบ่ได้ตก วันนาลีมาฮอดก็เห็นดินซุ่มดินเปียกก็ดีมกดีใจพี่น้องมื้อนี้ก็สิมารีวิวความสวยงามของเครื่องปลูกวันนาลีให้พี่ให้น้อง ได้รับเบิ่งรับชมนำกันเนาะพี่น้อง หลังจากวันนาลีได้ใช้ ฝุ่นใช้ อันน้ำหมักไว้ก็ ฝนบ่ตกห่ำมันแดด ประมาณอยู่สี่ห้ามื้อก็แดงบัดนี้หลังจากฝนมาห่ำแล้วธรรมชาติเราเครื่องปลูกมันสิ มันก็สิมีความดีใจคือกันกับคนเรานี่นะพี่น้องได้ปักกุมซุ่มเย็นนี่ถือว่า เป็นที่น่าออนซอนวันนาลีเข้ามาฮอดสวนแล้วก็ดีใจแท้ดีใจว่าพี่น้องญ้อนหยังยังวันนาลีจั่งดีใจสิบ่ได้หิวน้ำรด <laughs> ดีใจดีใจอาพี่น้องวันนี้ก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็หมากอื้อหมากแตงหมาก ผักบัวหัวหอมมันสิเป็นแนวใดวันนาลีก็สิพาพี่น้องไป ติดตามรับเบิ่งรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือต้นม่อนเนาะพี่น้อง ต้นม่อน ต้นม่อนกำลังเริ่มขึ้นกำลังแตกได้สามงา ก็ถือว่างามสวยงามต้นม่อน นี่ก็ต้นข้าวโพดอันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังนะพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยมีแต่ใส่ฝุ่นแล้วก็น้ำหมัก ความสวยงามของข้าวโพดป๊าดโต เบี้ยผักอีตู่ข้อยกำลังเกิด เบี้ยผักอีตู่วางหันเหลืองพี่น้องเหลืองส่ำผ้าคลุมยาคู <laughs> มันแดดแดดฮัดแดด เฮงมัน มันก็เลยเหลืองอะไรอันนี้ก็ยังเหลืองอยู่โอ้บ่ได้คือว่าเพิ่นสิหมานขึ้นมามาโหดน้ำคุมใส่คุมใส่นี่เริ่มหมานเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ถือว่ารอดตายไปเนาะ <laughs> เครื่องปลูกของพังมันก็สิดีมกดีใจเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นนี้ก็ความสวยสดงดงาม ถึงว่าสิบ่มีหลายต้นก็ป๊าดโตเป็นตาแพงน่าฮักพี่น้อง กำลังแตกหน่อขึ้นมา กำลังแตกหน่อวันนาลีเอาขี้ขี้เหงื่อของน้ำหมักเนาะเราตองออกมาแล้วมาถอกไว้อันนี้นะ งามคักงามแน่ เป็นกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้ากล้วยตัวนี้ถือว่า เป็นกล้วยที่เจ้าของดินที่ว่าเพิ่นได้ ขุดออกไปเบิดแต่ว่าตัวนี้หน่อมันยังค้างยังเหลือก็เลยเฮ็ดให้ป่งขึ้นมาแล้วก็สิได้เป็นหน่อเป็นแนวต่อไปเนาะพี่น้อง นี่ก็คือความสวยงามของธรรมชาติ และต้นกล้วย เครื่องปลูกของฝัง ตอนนี้ก็แดดแสงแดดกำลังพุ่งขึ้นจากท้องฟ้ากำลังสิอันนี้พี่น้องแสงอ่อนๆวันนาลีก็ดียามมื้อเช้าก็ความเขียวสดงดงามของธรรมชาติตอบกับแสงตะเว็นอ่อนๆก็ถือว่าเป็นน่าประทับใจก็เลยดีใจได้พี่น้องเอ้ยแสงตะวันอ่อนๆกำลังพุ่งจากขอบฟ้าสิขึ้นสู่กลางเวหาก็มาเบิ่งหมากแตงพี่น้องนี่คือหมากแตงค้างหมากแตงกวาหมากแตงกวากำลังงามกำลังเพื่อขึ้นในดอกในค้าง ความสวยงามพี่น้องเอ้ยความสวยงามของธรรมชาติแมงไม้มันสิมาจับละอองมันสิมาเฮ็ดผสมพันธุ์ให้ต้นไม้ว่าจักมันสิมาบินตอมสิมีแม่ผึ้งตัวน้อยๆกำลังตอมเอาเกสรไปผสมพันธุ์ให้อืมอันนี้ก็คือแมงผึ้งนำแมงผึ้งเนาะมันได้ตอมเอาเกสรของดอกพืชผลปลูกหรือว่าดอกไม้ดอกหญ้าเพื่อเป็นไปบำรุงให้ผึ้งให้มันมีธาตุน้ำหวานเนาะพี่น้องก็คือสิเป็นอันนี้หลังจากมันตอมดอกนี้แล้วมันก็ไปตอมดอกอื่นแล้วเฮ็ดให้การผสมพันธุ์ของอันผลปลูกเราได้รับหมากรับผลดีอันนี้ก็เป็นอีกการหนึ่งของอันธรรมชาติมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างหนึ่งมากับประโยชน์เฮ็ดให้น้ำผึ้งมีรสชาติรสหอมรสหวานสองมาก็เฮ็ดให้พืชพันธุ์ของเราได้มีการผสมพันธุ์จากธรรมชาติของมันเองความสวยงามพี่น้องหมากแตงกำลังจ่อหมากกำลังเริ่มจ่อหมากกำลังอันนี้แหละอันนี้คือหมากแตงกัวหมากแตงกัวหมากแตงวันนาลีก็มาเห็นแล้วก็ปลื้มใจดีใจเนาะพี่น้องที่ว่าผลงานที่เราได้เฮ็ดได้ทำลงไปก็เฮ็ดให้มันบังเกิดประสบผลสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเป็นเรือนเป็นรังแล้วก็เป็นที่ว่าเวียกงานอันหนึ่งที่เราก็มีความสามารถมีความอดทนสู้ทนเฮ็ดให้ชีวิตการเป็นอยู่หรือว่าเฮ็ดให้เรามีใบหน้าขึ้นมาเพื่อประจัดให้ในการ ชีวิตประจำวันของเฮาแต่ละมื้อเนาะกับการดำเนินก็เป็นผลดีให้ในการเฮ็ดช่อง YouTube หรือว่าอื่นๆเฮาก็ได้มีหน้าเวียกเฮ็ดงานทำได้มีได้มีสิ่งที่ดีๆได้ถ่ายภาพแพร่ภาพออกไปให้พี่น้องชาว YouTube เฮาได้เบิ่งได้ชมในชีวิตประจำวันของคนเฮาเพื่อเฮ็ดให้อยู่รอดและสู้ซนในวันข้างหน้าเฮาสิเฮ็ดประกอบกิจการอันใดก็ถือว่าดีทุกอย่างพี่น้อง ดีทุกอย่างขอแต่เฮามีความอดทนสู้ซนพยายามอดทนผ่านผ่าเดี๋ยวผลสำเร็จมันก็จะตามมาเองพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของวันนาลีเนาะที่ว่าชีวิตประจำวัน ด้านนั้นก็คือเครือหมากบวบหมากบวบแล้วก็ข้าวโพดมันอือด้านนี้มันก็แบบว่าใบมันหลายพี่น้อง ใบมันหลายวันนาลีก็ได้มาตอนมาตัดเอาใบมันออก ใบออกให้เหลือเหลือใบบ่หลายถ้าว่าใบหลายมันจะสิบ่เป็นหมากเนาะพี่น้องมันก็สิมีแต่ใบแล้วก็พังเบิ่งเราตัดออกแล้วแล้วมันสิสามารถเป็นหมากเป็นดอกได้หรือว่าแนวใดก็เบิ่งไปนำกันด้านนี้ก็เป็นเครือหมากอื้อเครือหมากอื้อเครือหมากบวบข้าวโพดสาลีปลูกมะฮุ่งก็ <laughs> เครือมันปอดมันเกี่ยวเบิดละก็มันแก่เอาวานนี่ก็มาเด็ดออกเครือมันนี่คือความสวยงามเริ่มสิได้กินแล้วพี่น้องอันนี้ก็กกมะฮุ่งกกมะฮุ่งพี่น้องปลูกวางบ่เฮิงนี่ได้บ่ทันได้ฮอดสองสามอาทิตย์จ้ะเริ่มงามแล้วพี่น้องเริ่มงามเริ่มอันนี้ละกกมะฮุ่งกกมะเพ็ดผสมประสานกันเนาะพี่น้องมีทุกๆอย่างมีทุกอย่างที่ว่าอย่างละหน่อยอย่างน้อยก็พอได้แก้ไขในครอบครัวเฮือนซาน ต้นข้าวโพดเบื้องนี้ปลูกนำหลัง มันได้มีปลูกสองเทื่อสามเทื่อเนาะพี่น้อง อันนี้กำลังปลูกนำหลัง อันนี้ก็ขึ้นมาอีกเป็นอีกรุ่น รุ่นที่สอง และยังมีรุ่นที่สามอีกเด้อพี่น้อง <laughs> ตัวนี้คือเป็นรุ่นที่สาม ตัวนี้เป็นต้นน้อย เฮ้ย กกมะฮุงข่อยงามหลายพี่น้อง งามหลาย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย ความสวยงาม ต้นมะฮุงนี่ก็ถือว่าหลายต้นสมควร นี่คือต้นมะถั่วแห่พี่น้อง วันนาลีได้ไปบ้านเพิ่มขอนำคุณยายสี ได้เอามาปลูกเด้ ก็เห็นแล้ว เห็นสามสี่ต้น อันนี้ก็เป็นต้นมะถั่วแห่ต้นนึงคือสามารถกินกับตำเมียงหัวสิไคร้หัวข่าเนาะพี่น้อง เอาหัวข่าหัวสิไคร้มาตำผสมกันแล้วก็เอาอันมะถั่วแห่กินกับ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย นี่ก็คือความสวยงาม ความสวยงาม ผลสำเร็จแห่งความอดทนพยายาม ผลสำเร็จของความดูมัน คนเฮาถ้าว่ามีความอดทน หรือว่าดูมันแล้ว ทุกสิ่งอย่างมันก็จะตามมาแบบนี้แหละพี่น้อง มันจะตามเฮามาทุกบาทก้าว ตามเฮามาทุกบาทย่าง ก้าวอดก้าวเยือนมันหักสิได้ถอนคำ คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้มาด้านนี้เนาะ ด้านนี้คือข้าวโพดที่ว่าเราปลูกรุ่นทำอิฐพี่น้อง มันก็เกิดดอกหางสางแล้ว ปง ปงดอกหางสางแล้วพี่น้อง กำลังสิใส่ผัก เออ โอเคแน่คืนนี้ฝนมาโหยใส่ก็สิเฮ็ดให้ข้าวโพดเรานี่สิเต็ม แล้วก็สมบูรณ์นะพี่น้อง มีความอุดมสมบูรณ์เฮ็ดให้ผักใหญ่หรือว่าผักถี่ โอ้ย ต้นสักมะเพ็ดพี่น้องเอ้ย ดีใจจังเลยพี่น้อง กำลังขึ้น เอาฝุ่นขี้งัวใส่ เมื่อนั้นวันอาลีได้เอาอัน เอาปุ๋ยหมากมาพังใส่นั่น เพื่อให้เพิ่นเป็นหมากดกหมากหนาแล้วก็จับดี เบิ่งหาเบิ่งหมากอื้อ แถวนี้หมากอื้อหลาย จุ้ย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 พี่น้องเอ้ย นี่คือหมากอื้อน้อยกำลัง กำลังจอหมาก ถือว่าหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หลายสมควรอยู่ ป้าโตพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ดอกล้นแล้ว สีมือล้วนๆนะพี่น้องเอ้ย คือเห็นปลูกอยู่บ้านเนาะพี่น้อง วันนาลีปลูกอยู่บ้าน นี่ หนึ่งหมาก สองหมาก สามหมากเครือนี่ สี่หมาก ก็สิมีหลายอยู่พี่น้อง กำลัง กำลัง ป้าตัวใบอันนั้น ดอก ดอกอัน ดอกพางมันกำลังแตกกำลังเกิดพี่น้องเอ้ยดอกพางมันเอ้ยงามหลายงามหลายความสวยงามมะฮุงกกกกมะฮุงกำลังสิเริ่มเขียวอยู่แถวนี้ก็หลายหลายหมากอื้อนะตามสังเกตเบิ่งวานนี่หลายหลายกำลังกำลังเป็นหมากสนเบื้องนั้นนะพี่น้องเอ้ยมันมันแบบว่าเราตัดเครือมันแต่หัวที่ตัดเครือตัดยอดมันไปกินมันหมากมันก็บ่บ่บ่ทันได้เกิดเพราะว่าเราไปตัดเครือมันก่อนแถวนี้แล้วแล้วบ่ได้แตะต้องบ่ได้ตัดบ่ได้หยังมีแต่ปะให้เป็นหมากแถวนี้หมากอื้อมันมันเลือกเอาแนวมันมาปลูกซื้อนำเขาเจ้ามากินแล้วเอาในมันมาตากไว้แล้วมาปลูกเอ้ยเป็นเฉยพี่น้องเราตากไว้แห้งบ่ได้เฮิงก็เอามาปลูกบ่ได้ฮอดข้ามปีคือปลาโตพี่น้องเอ้ยคักหลายเครือนี่ก็ถือว่าหลายสมควรหนึ่งสองสามสี่หมากนั่นในเครือนี่บัดเครือเบื้องนั้นก็สองสามหมากป้าโตหมากนี่สิประมาณอยู่เจ็ดแปดหน่วยแหละตามเห็นเครือตัวนี้ก็กำลังเริ่มเริ่มเท้าเริ่มไปปลาโตพี่น้องเอ้ยคือฮอดบ้านเด้มาเห็นนั่นนี่ก็คือฮอดบ้านอยู่บ้านวันนาลีก็เฮ็ดแบบนี้แต่ปีกายเนาะบ่ได้มาพี่อยู่บ้านก็จนได้อาศัยรถไปขายได้พี่น้องเอ้ยปลูกหมักแตงหมักโมปลูกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บ้านก็ได้ค้ำได้ขายมาเฮ็ดอยู่พี่ก็ได้เห็นขึ้นมาก็มีกำลังใจดีใจเนาะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งกกหมักถั่วว่ามันสิใหญ่ส่ำใดแล้วก็ได้มีกกหมักถั่วตั้งถั่วพุ่มแล้วก็หมักถั่วข้างอีกพี่น้องหมักแตงอีกนี่คือคือหมักถั่วพี่น้องป้าตัวสีย้อนออกไปทางนอกบ่จังนะมันต้องได้เอากลับคืนมาแบบนี้แล้วย้อนออกไปบ่ได้นี่หมักถั่วข้างก็ได้มีหลายเติบพี่น้องได้อยู่ประมาณสิบ สิบกว่าข้างสิบสี่สิบห้าข้างนี่แหละอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยตื่นมายามมื้อเช้าตำยามมื้อเช้าข้าวอ่อนๆกับปิ้งปลาเนาะพี่น้องตำหมักถั่วถึงสิบ่หลายก็แต่ว่ากุ้มแลงกุ้มง่ายก็อ้าวต้นมักสลีต้นนั้นล้มสงสัยคืนนี้ฝนตกล้มแล้ว ขอบมุกขอบใจเด้อหลังจากนั้นก็สิพาเบิ่งหมักแตงก่อนพี่น้องเลาะเบิ่งหมักแตงว่ามันเป็นหมากดกสำหรับหมักแตงจริงเนาะวางหันหาเบิ่งหมักแตงกัวมาแล้วพี่น้องอันนี้คือหมักแตงพี่น้องหมักแตงจริงงามหลายโอ้ยได้กินแล้วแต่ละมื้อมานะก็มาตำกินมากินกับปลาแดกจ้ำเกลือจ้ำปลาแดกกินก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยกินแบบบ้านเฮากินแบบลาวๆนี่คือสีมือนี่คือผลงานเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือน้ำไหลเพราะว่าได้เปิดน้ำปลาไว้ให้น้ำให้น้ำมันหดบ่ให้มันแห้งมันเหี่ยวหมักแตงก็ถือว่าดกหนาดกหนาเลยดกหนาประจัดตาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือหมักแตงหลายอยู่เด้อพี่น้องหลังจากพาพี่น้องชมหมักอึหมักแตงแล้วก็วันนี้ก็มีอีกต้นถั่วดินเนาะพี่น้องอันนี้คือต้นถั่วดินกำลังออกดอกกำลังออกดอกอันนี้ก็กำลังสวยสดงดงามกำลังออกดอกกำลังเริ่มสิเป็นหมากเป็นอันนี้ก็ถือว่าหลายสมควรอยู่ได้พี่น้องปลูกตอนแดดๆร้อนๆเดือนหานะวันนาลีมาขุดปลูกบ่ได้คิดว่ามันสิเกิดแล้วก็มาเปิดน้ำใส่มันหลดยานมันพงแวบเนี่ยแล้วว่ามาเบิ่งมื้อใดก็บ่เห็นคุณยายว่ามันคือบ่เห็นเพิ่นมึงปลูกอยู่บ่ยายว่า <laughs> ปลูกหั้นแหละยายว่าปลูกเบิดหั้นแหละว่ามันหักสิเป็นได้บัดแล้วฝนตกมามาเกิดขึ้นนำหลังเกิดขึ้นนำหลังพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็ดีมกดีใจได้คุณยายเพิ่นก็ดีใจถือว่าสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์พี่น้อง <coughs> นี่คือความสวยงามนี่คือผลงานที่สร้างขึ้นมาได้ด้วยตนเองนี่ก็เป็นหมักถั่วหมักถั่วกำลังใส่ค้างกำลังลามค้างแต่ว่ากำลังสิเริ่มเริ่มเป็นดอกหลังจากพาพี่น้องเบิ่งเปื้องปลูกผลละหมากหลากไม้หลายชนิดแล้ววันนี้ก็ยังมีผักอีกมีผักกาดงามงามพี่น้องเนี่ยกำลังหวานกำลังนี่โอ้อยากเฮ็ดนานปลูกเด้สิเฮ็ดนานปลูกก่อน <coughs> ปลูกไว้พอได้กินพอได้หนึ่งได้ <coughs> กินอันนี้สิแม่นผักกาดซ้อมผักกาดซ้อมผักกาดซ้อมกินดอกพี่น้องตัวนี้นี่สิเป็นผักกาดแกวกป้าตะความเขียวงามพี่น้องเอ้ยความงามความเขียวบ่ธรรมดางามหลายงามหลายพี่น้องเขียวงาม ผักกาด ผักกาดแกก ต้นผักกาดแกก เอิ้นคือบ้านวันนาลีเอิ้นผักกาดแกก มันก็พอได้กินทุกแนวมีทุกอย่างเนาะพี่น้อง เราอยากตัวใดเราก็จับกิน บ่ยาก หลังจากมีผักกาดแล้วก็ยังมีต้นผักบัวอีกพี่น้องปลูก ผักบัวแบงก็กำลังเริ่มสิใส่หัวเป็นหัวแล้วได้ กำลังเริ่มใส่งามวางแดดๆนะโอ้ยโหดแท้โหดว่าก็ยังบ่อยากชื่นอยาก อันนี้คันฝนตกไปเลยมันก็สิงามเนาะผัก เพราะว่าผัก ประเภทนี้มันต้องปลูกยามหนาว ปลูกฤดูหนาวเราเพิ่นมาปลูกฤดูแล้ง <laughs> ฤดูแล้งเดือนห้าฝนตกอันแดด มันได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าดีสมควร นี่ก็ต้นหอมสีต้นหอมลาว คือบ้านวันนาลีก็สิเอิ้นว่าต้นผักหอมป้อม ได้ปลูกตามแคมแคมของน้ำผักบัว อันนี้ก็พอได้เด็ดได้ ตำใส่แจ่วใส่จูเนาะพี่น้อง ถือว่ามีครบทุกอย่าง ปลูกกัน หมากไม้ก็มีทุกอย่างแล้วก็มีผักกิน วันนาลีก็ยังมีต้นดอกไม้อีกต้นดอกดาวเรือง ปลูกไว้เพื่อว่าเป็นประดับประดาอยู่หน้า หัวหน้าสวนเนาะพี่น้องแล้วก็ยังมีประโยชน์เราวันศีลวันพระ ก็เก็บไปเฮ็ดบูชมบูชาได้ดอกไม้ เป็นดอกดาวเรืองที่สวยงามอันนี้ก็ดีเนาะ ถือว่า มีเพียบพร้อมคือ ต้นหัวสิไคร้ หัวสิไคร้หัวข่า ต้นข่าแล้วก็ต้นมะเล่น ต้นมะเล่นกกมะเล่นพี่น้อง ข่าผักอีตู่มะเผ็ด ด้านนี้ ต้นข่านานา ชนิดด้านนี้สิมีใบโหระพาผักอีตู่ มีใบโหระพาผักอีตู่อันนี้กกข่าเป็นกกข่าน้อยมันแดดหลายช่วงวังหนึ่งนะพี่น้องแดดหลายจนใบขาวแล้วก็เอาฝุ่นมาใส่รดน้ำให้ก็เขียวขึ้น คือซุมนี้ก็ผัก โหระพา กำลังซื่น นี่ก็คือใบกะเพรา ต้นใบกะเพรา ต้นบัวละพากำลังงาม นี่ก็ต้นอีตู ต้นผักอีตู นี่ก็คือความสวยงามของธรรมชาติ เครื่องปลูกของผัง วันนาลีก็ได้นำเสนอให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นความสวยงาม แล้วก็นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กับเครื่องปลูกของผัง ความสวยงาม ที่น่าประทับใจเนาะพี่น้อง ที่ว่าผลงานของเราได้เฮ็ดขึ้น สร้างขึ้น แล้วก็มาเห็นมันก็สิเป็นหมากเป็นผลแล้ว ก็เฮ็ดให้เรามีความดีมกดีใจ ต้นข้าวโพดก็อีกบ่ฮอดเดือนก็คือสิเป็นผักใหญ่เป็นกินได้ มาฮอดนี้ก็มา วันนาลีก็ได้สิจบรายการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รู้ได้เบิ่งได้ชมผลงานที่ดีๆ และก็ภาพสวยๆ มีความประทับใจมาฝากพี่ฝากน้อง มาฮอดนี้วันนาลีก็สิได้จบคลิปลงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยขอบมกขอบใจกับพี่กับน้องกับทุกๆกำลังใจ ที่ว่ามาเป็นกำลังใจให้วันนาลีมาตลอด วันนาลีก็ขอขอบบุญขอบคุณขออวยพรให้พี่ให้น้องจงประสบผลสำเร็จ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าเดินไปให้ถึงจุดหมายด้วยๆกันพี่น้อง สบายดี